คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีความรุนแรงและฉาก jump scare โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการแพนิคหรือผู้ที่เป็นโรคหัวใจและผู้สูงอายุ โอ้ย
เอ้ยไม่น่าตายป่ะปกติจำบูธถ้ามีก็อ้าว
ดังนั้นแล้วเดี๋ยววันในครั้งนี้เนี่ยฮะภารกิจเราจากนี้ไปอาจจะมีความแบบมึนๆงงๆกับครั้งก่อนๆที่เคยเล่นมา เพราะว่าด้วยความที่เราอัดกันคนละเดือนเลยอะนะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ยอาจจะแบบมีหลงๆลืมๆกันไปบ้างนั่นเองนะฮะมาทวิตกัดตรงนี้ก็-268 -428ใช่ปะแปลว่าไม่น่าใช่ที่นี่อาจจะเป็นอาคาเซียหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวลองดูกันแล้วกันนะฮะลองไปที่อาคาเซียดูนะรู้สึกเสียดายเงินมากเลยเนี่ยแล้วคือเงินก็จะหมดตูดอยู่แล้วเหลืออยู่300กว่าเหรียญนะฮะโอ้ชีวิตฉันจะอยู่รอดได้หรือไม่นะฮะ ไกลกว่าเดิมไหมเนี่ย เฮ้ยมันไกลกว่าเดิมไหมเนี่ยเฮ้ยมันเหมือนจะไกลกว่าเดิมนะแต่ก็เกือบใกล้อยู่ ก็ อาจจะใกล้กระมังนะฮะแต่ว่าทางมันมืดอีกแล้วนะฮะมันมืดมันรับไม่ได้นะฮะ เราจะให้มันมืดแบบนี้ไม่ได้เนาะ โอเคเราต้องตามหาแสงสีกรีนกันนะฮะซึ่งมองขึ้นไปบนฟ้าแล้วมันไม่มีเลยนะฮะมันเป็นเรื่องที่แบบน่าเศร้ายิ่งนักนะฮะดังนั้นแล้วเราต้องไปที่-268กับ-428นะฮะป่ะ Let's go not okay นะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยชีวิตฉันไม่โอเคอย่างรุนแรงนะฮะมีตัวอะไรกำลังถูกเผาด้วยเมื่อสักครู่นี้อ้าวตายไปแล้วนะฮะแหมไม่ทันได้สังเกตเลยนะฮะสีเขียวไอสีน้ำเงินตรงข้างหน้านี้หมายความว่าจ้างใสนะฮะนั่นก็คือเป็น campsite ของเรากันนั่นเองนะฮะซึ่ง campsite ตัวนี้ก็คือที่เราเคยทำมาใช่ไหมในคลิปที่เราก็ทำมาคือเรียกได้ว่าคลิปเขาเรียกอะไรนะในครั้งก่อนๆนะก็คือเราแบบ เป็นสายตะลุยเปิด campsite มากเลยตกใจ polar bear ตกใจนึก polar bear หรือแพนด้าหรือ something everything jingle bell นะฮะตกใจว่ามันจะทำร้ายกันนะฮะแหมเตรียมดาบแทบไม่ทันเลยทีเดียวนะฮะเนี่ย campsite อยู่ข้างหน้านี้ซึ่งเป็น campsite ที่เราสร้างแล้วเหรอ ฮะ สร้างแล้วเหรอเอ้าเราสร้างแล้วนะฮะเนี่ย oh my god แล้วทำไมเราไม่ teleport มาซึ่งมันน่าจะสะดวกสบายกว่าเยอะเลยเนาะเอาอาหารฉันอยู่ไหนอ๋ออาหารมีอยู่แค่นี้นะฮะอันนี้ก็คือจะหมดตูดแล้วเหมือนกันนะนี่ไงสีเขียวอยู่ข้างหน้านี้นี่เองนะฮะโอเค คือถ้าแบบไอการบอกพิกัดของมันแต่ละครั้งเนี่ยนะถ้ามันบอกพิกัดมาแล้วแบบมี beacon ที่ทำให้เราแบบเห็นจากระยะไกลได้หรือว่าบอกหน่อยว่าแบบมันอยู่ใกล้สถานีอะไรหรือว่าอยู่ใกล้ campsite อันไหนมันจะแบบเป็นเรื่องที่ดีงามแหลมเลิศประเสริฐศรีมณีส่องแสงมากนะฮะแต่ประเด็นก็คือมันไม่บอกเข้าใจปะมันไม่บอกนะฮะมันหยิ่งเนาะทำให้เราแบบต้องเสีย น้ำพักน้ำแรงในการเดินทางค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะฮะแล้วเนี่ยเงินเราเนี่ยจะพอกลับไปที่บ้านเราหรือเปล่าเนี่ยฮะ จะพอที่จะแบบ ไปส่งของอะไรอย่างนี้ไหมนะฮะฮัลโหลสวัสดีจ้า everyone everything jingle bell is not fine here โอเคโอเคโอเคมันไม่ต้อนรับกันเลยนะเฮ้ย ไม่ต้อนรับกันเลยอ๋อทำไมต้องโหดร้ายขนาดนี้ อย่าโหดร้ายกันเลย อย่าทำร้ายกันเลยนะโอ้โห อันนี้คือเอาปืนจ่อเลย <laughs> โอ้ my god นี่คือ เปิดปุ๊บตายอะไรอย่างงี้นะฮะไม่ตายหรอกจ้า โอเค ตายหมดแล้วนะแล้วก็เหลือข้างในอีกตัวนึงไม่มีแล้วนะฮะโอเครอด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 โอเค ได้อยู่ได้อยู่ชึบชึบขโมย diamond นั่นเองนะฮะแล้วก็กลับไปที่ โอ้โห ธุรกิจของเราไกลนะฮะเนี่ย มันจะมืดแล้วนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนอนที่ campsite ของเรากันก่อนแล้วกันนะฮะเนี่ยแหละเราเริ่มรู้สึกรัก campsite ขึ้นมาทันทีหลังจากที่มันแบบมีประโยชน์ต่อชีวิตของเรามากนะฮะถามว่าทำไมเราถึงต้องมาทำ quest นี้อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยคือแบบ ครั้งก่อนนี่ก็คือเอียนกับการทำ quest นี้แล้วนะฮะตามหา diamond แบบโอ้โหตลอนทั่วโลกอะไรเงี้ยเบื่อแล้วอะไรอย่างงี้นะต้องบอกว่าอย่าเพิ่งเบื่อเพราะว่ามันยังความจำเป็นกับเราอยู่ดูสภาพเงินก่อนเหลืออยู่300กว่าเหรียญนะฮะแล้วคือจะไปทำภารกิจใหม่ quest ที่8เนี่ยมันต้องใช้เงินนะแบบต้องใช้เงินในการเดินทางต้องใช้เงินใน everything jingle bell นะฮะดังนั้นแล้วเนี่ย300เหรียญนี่ไม่น่าพอดังนั้นแล้วเดี๋ยวเราต้องแบบกักตุนเหรียญกันก่อนนะฮะต้องแบบเขาเรียกนะปั๊มเงินกันก่อนเนาะแล้วประเด็นคือมันนอนตรงไหนนะ มันนอนยังไงเนี่ยอ่ะอันนี้นอนโอเค เออีเอกเอกต้องแบบกรอกเอกรอกเอกรอกเอกออกเอ เออีเออ้าว <laughs> อันนี้คือ A E X A กันเหรอ เดี๋ยว อันนี้คือ 8 ชั่วโมงของมันใช่ไหม8 ชั่วโมงคือทำไมเป็นตี 3ก่อน งงนะฮะ คอเอ คอเอ เอ เอเอเอโอเคนะฮะเช้าแล้วเนาะ <laughs> เล่นอะไรก็ไม่รู้นะฮะเนี่ยอ่ะโอเค เฮ้ย แต่จะว่าไป campsite เราก็แบบเปิดเกือบหมดแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีงามแล้วมั้งนะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปที่ดีดีดีอะไรเนี่ยดี retest desert เหรอ ซึ่งเรามีไหม มีปะ ดีดีแทส desert นะฮะ ดีดีแทส desert อยู่ไหน อันที่มันเป็น desert desert อะ desert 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 ดีดีแทส desert ยังไม่ได้สร้างนะฮะ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้ายิ่งนักนะฮะ ดังนั้นแล้วเดี๋ยวเรา warp ไปที่อันไหนใกล้สุดแล้วเนี่ยฮะ อันนี้ควรจะใกล้สุดแล้วมั้งไอเพนตาลาซูล่าไอซ์แลนด์อะไรเนี่ยนะฮะ ก็คือมันก็ไม่ใกล้หรอก แต่ก็ถือว่าโอเคอ่ะ ก็ประหยัดเงินดีนะฮะ คือมันประหยัดเงินกว่าการที่เราต้องแบบเสียหลายร้อยเหรียญเพื่อนั่งรถไฟนึกออกไหมก็มันใกล้สุดได้แค่นี้ก็ต้องยอมอะนะฮะ เพราะว่าเงินเราก็ไม่ค่อยมีเป็นสภาพชีวิตยาจกนะฮะตอนนี้ <laughs> รู้สึกชีวิตดูเศร้ามากเลยนะฮะโอเคโอ้ยเมื่อไรฉันจะถึงคือ campsite เนี่ยทำไมคุณต้องแบบ วาร์ปนู่นวาร์ปนี่อะไรขนาดนั้นนะฮะโอเคมา จะเย็นอีกแล้วเหรอคือเมื่อกี้ก็เพิ่งปรับเวลาไปให้มันเช้านะเธอเย็นอีกแล้วเหรอ เอ้ยไอ้พวกนี้นี่มันรีบจริงๆเลยนะฮะเนี่ยมันเป็นอะไรหนักกับเวลาหรือเปล่าแบบรีบอะไรขนาดนั้นนะแบบจะรีบมืดทำไมอะไรอย่างงี้นะนี่เห็นไหมบอกแล้วมันใกล้กว่าเยอะเลยนะฮะถามว่า ใกล้ไหมมันก็ไกลอยู่แหละนะแต่ว่าก็ถือว่าประหยัดเงินนึกออกไหมมันก็ประหยัดเงินที่เราก็ไม่ต้องเสียเงินค่ารถไฟไงแต่ว่าเราก็ต้องเสียเงินค่า ดวงอาทิตย์จะตกนะฮะเราจะต้องเจอกับสิ่งมีชีวิตแปลกปลอมแปลกประหลาดนะฮะนี่ไงก็จะถึงแล้วเอ้ยจริงๆก็ไม่ไกลเนาะถ้าพูดถึง campsite นี้ก็ใกล้นะอาจจะว่าไปใช่ปะมันก็ใกล้นะ เนี่ยใกล้อยู่ใกล้อยู่ก็ไม่ได้แย่นะเอ้ย campsite นี้ก็ไม่ได้แย่นะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าโอเคเลย นะเห็นไหมมาถึงก่อนดวงอาทิตย์ตกอีกนะฮะมาเริ่มภารกิจขายกันดีกว่า อ่ะฮะ อาจ้า sell เลยจ้า เราต้องการเงินโดยด่วนตอนนี้รับบทเป็นคนหิวเงินนะฮะ หิวเงินไปที่ไหนไปที่160ลบ7ลบ94นะฮะมันพิกัดอะไรเลยเนี่ย แล้วที่ไหนใกล้สุดอะสงสัยน่าจะเป็นคริสโตโฟโรนะฮะอะไรไม่รู้แหละนะฮะเราโทษไว้ก่อนว่าเป็นคริสโตโฟโรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะฮะก็คาดว่าน่าจะเป็นคริสโตโฟโรละมั้งซึ่งถ้าไม่ใช่คริสโตโฟโรก็ไม่รู้จะใช่ที่ไหนแล้วเพราะว่าพิกัดเมื่อกี้ก็คือไอ้ป่านั่นนะฮะก็ไกลเลยนะก็ดูทรงว่ามันดูมันจะไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คริสโตโฟโรน่าจะเป็นอะไรที่ใกล้ที่สุดนะใกล้ใกล้เป้าหมายของเรามากที่สุดนั่นเองนะฮะเดี๋ยวลองไปดูกันแล้วกันเนาะอ่ะเอ้ยก็ใกล้นะก็ไม่ได้แย่ก็เดินอีกประมาณ300บล็อกเอง ตกใจมี spider อยู่ข้างหน้านะฮะสปิเดอร์แมนนะฮะ <laughs> เนาะ ปึ๊บปึ๊บน่าโอเค คือณเวลาที่อัดคลิปเนี่ยนะฮะก็เป็นช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่พอดีนะฮะวันนี้วันที่ 29 ธันวาคมเวลา 5 ทุ่มนะฮะแล้วจะบรรยายให้ทราบทำไมนะฮะอันนี้ก็ยังงงตัวเองอยู่เหมือนกันเนาะ แต่เดี๋ยวนะก่อนที่เราจะเล่าต่อเดี๋ยวเราต้องไปพิกัด 160ไม่ใช่ทางนี้สิมันต้องไม่ใช่ทางนี้มันต้องไปทางนี้ใช่ปะ160 กับลบ94โอเคเดี๋ยวเรามุ่งหน้าตรงไปข้างหน้าเรื่อยๆเลยแล้วกันนะฮะโอเค ช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ใช่ปะหลายๆคนก็ต้องแบบเดินทางกลับบ้านอะไรอย่างงี้นะฮะเอ๊ะเดี๋ยวนะ ก่อนเราจะเดินทางต่อรู้สึกว่า มันจะมี ร้านค้าร้านหนึ่งนะฮะที่มันจะขายเรืออยู่นะน่าจะมีปะน่าจะมีนะฮะถ้ามีเรือเนี่ยมันจะแบบทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายขึ้นได้เยอะเลยนะซึ่งร้านค้ามันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยอันนี้ Weapons ไม่ใช่นะฮะร้านค้า ทำไมฉันไม่เคยหาร้านค้าเจอเลยนะฮะในเมืองแห่งนี้มันแบบกว้างใหญ่ไพศาลโรคจิตมากนะฮะโรคจิตเกี่ยวอะไรนะฮะไม่เกี่ยวนะฮะ คาสิโนก็ไม่ใช่นะฮะใช่ปะไม่ใช่คาสิโนจะไม่ใช่ได้ไง เดี๋ยวเราตามหากันก่อนนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมในที่สุดเราก็เจอแล้วเรือนี่แหละคือสิ่งที่เราควรจะมีมานานแล้วนะฮะเพราะว่าทุก EP ก็คือเราว่ายน้ำอย่างเดียวเลยนะฮะซึ่งก็เป็นบุคคลที่กล้ามเนื้อแข็งแรงคนหนึ่งนะฮะขยันในการเดินทางมากเนาะใช่ปะแบบเอะก็ว่ายน้ำเอะก็ว่ายน้ำก็คือเก่งมากนะฮะตอนนี้เดี๋ยวขอไปตุนอาหารแป๊บหนึ่งนะฮะสักครู่ น่าจะซื้อได้มากสุดแค่นี้แหละนะคุณผู้ชมเพราะว่าเงินจะหมดแล้วดูข้างขวามือนะฮะเหลืออีก105เหรียญนะฮะ อีกนิดนึงก็คือจะจนแล้วนะฮะเราจะไม่เหลือเงินอะไรเลยนะฮะแล้วดูเงินของปิกซ่าที่ไม่ยอมมาเล่นเกมนะฮะติดต่อไม่ได้ด้วยนะเนี่ย นะเราประจานเขาตรงนี้เลยเหรอ ใจเย็นนะใจเย็นเราต้องแบบใจร่มๆนะต้องหายใจเข้า <gasps> แล้วก็หายใจออก <gasps> ดูหน้าการอาการน่าจะเป็นห่วงหน่อยนะฮะดูอาการท่าทางน่าจะเป็นห่วงโอ๊ยทำไมมันแบบอุ๊ยเราน่าจะแบบทำเรือมาตั้งนานแล้วซึ่งดูดิมันแบบสะดวกสบายมันรวดเร็วทันใจมากแบบโอ๊ยมันเป็นของที่เราควรจะแบบทำมาตั้งนานแล้วอ่ะใช่ปะ เนาะ เนี่ยโอ้โหดูสะดวกสบายนะแป๊บเดียวจะถึงพิกัดเป้าหมายแล้วเนี่ยดูเห็นไหมไปที่ลบเท่าไหร่นะ ลบเท่าไหร่160อีกเลยอีก300บล็อกเองนะฮะใกล้ๆใกล้ๆเห็นปะ ซึ่งแบบ ทำไมเราไม่ทำตั้งแต่แรกเนาะใช่ปะ อ้าวเรือหายเลยอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ยเรือหายเหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยว เฮ้ย my boat is gone my boat is gone forever อ้าว my boat has gone แล้วนะคุณผู้ชม my boat has gone ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็boat ไม่ใช่ bone สิ boat อะไรก็ได้อะเอา boat แบบ dark oak ก็ได้เก๋ดี <laughs> มีการแบบเลือกสีอะไรอย่างนิดนึงด้วยนะเนี่ยอ่ะโอเคสวัสดีจ้า skeleton จ๋าฮัลโหลสวัสดีจ้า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  โอเคบ๊ายบายจ้าแกะฉันหิวมากเลยอ่ะขอหน่อยอ้าวไม่มีเนื้อให้อีก โถฆ่าฟรีเลยนะเสียดายมากโอเคหรือว่าเราจะต้องแบบฆ่าในโหมด survival อะไรอย่างเงี้ยหรอถึงจะแบบได้เนื้อแกะหรอ อันนี้ก็พูดไปเรื่อยนะฮะโอเคโอ้โหการมาขาย ของเรานี่แบบไกลเหลือเกินนะฮะเฮ้ย campsite อยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเราต้องไปก่อสร้างซะหน่อยแหละใช่ปะเราต้องแบบสร้างอนุสาวรีย์ของตัวเองนะฮะเอ้ยถ้ามี campsite อยู่ข้างหน้าก็แปลว่าเราก็มีเงินกลับบ้านนะดิเฮ้ยก็โอเคอยู่ ก็ได้อยู่นะฮะมาเราพร้อมมากเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคุณผู้ชม Let's go not okay นะฮะ มาเลยมาเลย สวัสดีจ้าเพื่อนจ้า ฉันเอาอาหารมาขายแล้วนะจ๊ะ ไม่ใช่อาหารมาขาย อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ นึกว่ามีกล่องนะฮะ มันหลอกดาว เอ๊ะ campsite นั้นสร้างแล้ว อ๋อ ไม่เป็นไร อ๋อ อันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้มันบ้านเดิมหรือเปล่าเนี่ย มันเป็นเหมือนบ้านเดิมที่เราเคยมานะเนี่ย เออ อ้าว ฝนตกอีกนะฮะ มา ฮัลโหลลุง เอาไปเลยจ้าลุง โอเคนะจ้า เย่ โอเคนะฮะ กลับไปรับเงินกันดีกว่านะฮะเพราะกับฝนตกด้วยนะฮะ เดี๋ยวระหว่างก่อนกลับนะฮะ ขออนุญาตปิ้งอาหารสักครู่แล้วกันนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ก็คืออาหารจะหมดตูดแล้วนะฮะเนี่ย เอะอะก็คือพูดถึงตูดนะฮะ เป็นอะไรหรือเปล่าใช่ไหมเออ น่าสนใจเหมือนกันนะฮะ เป็นทฤษฎีที่น่าสนใจว่าเราเป็นอะไรกับตูดหรือเปล่านะฮะ เราเป็นญาติกับเขาหรือเปล่าเนาะ อ่ะโอเคนะคุณผู้ชมตอนนี้เราปิ้งอาหารเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปที่ เพเทราอะไรแบทแมนสักอย่างเลยแล้วกันนะฮะ ไม่ใช่แบทแมนนะฮะใจเย็นๆนะคุณผู้ชมฟังดีๆนะ เป็น Badlands เนาะไม่ใช่แบทแมนนะฮะ อันนั้นก็จะเป็นมนุษย์ค้างคาวนิดนึงนะฮะ แล้วก็ต้องแบบมีโรบิน มีโจ๊กเกอร์ มี something everything Jingle Bell มาด้วยนั่นเองนะฮะอะไรเออก็คือพูดถึง Jingle Bell นะฮะ เพราะอะไรนะ เพราะช่วงที่อัดคลิปคือช่วง Jingle Bell โอเคนะฮะ เป็นเหตุผลที่ฟังขึ้น พอตัวเลยนะฮะโอเคนะ ไปรับเงินกันดีกว่านะฮะ เงินอยู่107เหรียญเนี่ย จะตายแล้วเนี่ย <laughs> จะไม่มีเงินเหลือแล้วนะ จะไม่มีเงินเหลือกินข้าวเลยนะ ก็คือตอนนี้แบบ อากลัวมากนะฮะชีวิตนะฮะ โอ้ยตายแล้วตายแล้วรีบไปเร็ว Let's go Let's go Let's go go ไปรับเงิน ขอให้ได้แบบสัก 2,000 เหรียญนี่จะแบบดีมากเลยนะฮะ จะเป็นการต่อชีวิตเราได้ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ ก็เข้าใจแล้วแหละนะทำไม quest นี้นะฮะถึงต้องถึงทำแล้วได้แบบ 2,000 เหรียญเลยนะครับ เพราะว่าแบบนี้นี่เองนะ เพราะว่ามันต้องใช้ อะไรนะ แรงกายนะฮะในการเดินทางค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะฮะดังนั้นแล้ว 2,000 เหรียญก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าอยู่เหมือนกันนะฮะกลับมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะกับเรือที่เราเสกมาอีกทีหนึ่งหลังจากที่มันทำพังของเรานะฮะ โอเคได้ 1,500 เหรียญก็โอเคแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปทำ quest ที่ 8 กันเลยแล้วกันนะฮะ อาจจะไม่ได้รออีพิกซ่าเนาะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าปา let's go to Cristoforo นะฮะเอ้ย Let's go to Cristoforo เออ สัมผัสได้ดีนะฮะเนี่ย ไปเลยกันดีกว่าโอเคนะฮะ เราจะไม่รออีพิกซ่าแล้วนะฮะ เราไปกันเลยดีกว่านะ เพราะเรารอมันประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ นานมาก อ่ะเรามาเริ่ม quest ที่ 8 กันนะฮะ A familiar friend นะฮะ ก็คือเป็นโว้ยตกใจ <laughs> สะดุ้งเลยนะ น่ากลัวมากอ่ะ โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็คือมาเจอกับเพื่อนที่คุ้นเคยอะไรอย่างงี้นะฮะ ซึ่งมันก็พูดเรื่องราวอะไรของมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เราไปกันเลยดีกว่านะฮะไปที่ 762หมายนี่อีกแล้วเหรอ โอ้ยทำไมต้องแบบพาเรามาทะเลทรายแบบไกลขนาดนี้ด้วยอ่ะ762 กับ 283 นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะฮะเนี่ย 762 กับ 283 มันคือที่ไหนนะเนี่ย มันต้องไปทางข้างหน้านี้ถูกต้องไหมโอเค อุ๊ย อะไรอ่ะ เฮ้ย แต่ก็ไม่ไกลนะรอบนี้นะฮะ เอ้ย ภารกิจของเราก็ไม่ไกลนะรอบนี้ เพราะว่าแบบ ดูดิ มันคืออะไรทำไมเราไม่เคยเห็นมาก่อน คือ เราก็ว่าเราก็เดินทางบ่อยนะบริเวณโซนตรงนี้นะฮะ แต่ทำไมเราไม่เคยเจอมาก่อน นั่นสิ อันนี้คือเรื่องที่แปลกมากนะฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยแล้วกันนะฮะว่า what is that นะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน มีตัวอะไรอยู่ตรงนั้นด้วย <laughs> น่ากลัวอยู่ โอเค ฮัลโหล นี่คือเขาเรียกว่าเป็นแบบกระโจม เมื่อกี้มันขึ้นอะไรสักอย่างนะฮะเมื่อกี้ แต่ว่าคือมันขึ้นอะไรสักอย่างแล้ว ประเด็นก็คือว่านาฬิกาเราล็อกเอาไว้นั่นเองนะฮะ คือนาฬิกาเราแบบศักดิ์สิทธิ์นะฮะ คือมันไม่สนใจว่าข้อความตรงนี้จะขึ้นอะไร ก็คือมันแบบทับของมันเลยอะไรอย่างงี้นะฮะ สวัสดี มีนิ้วด้วย มีนิ้ว น่ากลัว ยังไงเห็นแล้วก็ยังกลัวอยู่ดีนะฮะ <laughs> Villager มีนิ้ว เป็นเรื่องที่แบบน่ากลัวสุดๆนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม หน้าตาเหมือนกันเลย อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม ทำไมมันหน้าตาก่อน เดี๋ยว ฮะ ฮะ อันนี้อะไร ฮัลโหล โอ้ย oopsie doopsie เฮ้ย มันจะตายไหมเนี่ย เอ้ย อย่าบอกว่าเลือดมันแบบ infinity เฮ้ย แล้วทำไมเจ้คนนี้เขาถึงแบบมีเศษอะไรติ่งๆออกมาข้างๆด้วย ทุกคนเป็นเหมือนกันไหม เป็นเหมือนกันด้วยนะเดี๋ยว เป็นพิกเซลที่เกินมานะฮะ โอเคเนาะ เรามาที่บริเวณตรงนี้เรียบร้อยแล้วยังไงต่อเอ่ย ฮัลโหล ฮัลโหล แล้วยังไงต่อ แล้วยังไง อ่ะ โอเค เราต้องมาคุยกับคนคนนี้สินะ Hello Chief <laughs> Wonderful to meet you Mr. Dimitri. So what do you know about the bandits? Bandit ก็คือพวกโจรนะฮะ and the undead นะฮะ One of our men was riding blah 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 <laughs> ฮะ แค่เนี้ย มาเพื่ออ่านเรื่องราวอ่ะนะ เอาจริงดิ โห โหดมากนะฮะ โหดร้ายมากถ้ากับเราได้ขนาดนี้นะฮะ ไปที่ 180 ซึ่งมีความคุ้นเคยคุ้นชินว่าพิกัดเนี้ยอยู่ใกล้กับเมืองคริสโตโฟโรค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะฮะ ดูทรงแล้วเราน่าจะได้กับคริสโตโฟโรนะฮะ คือมันหลอกให้เราดีใจนึกว่าแบบรอบนี้เราจะทำภารกิจใกล้ๆนึกออกปะเลยว่าแบบเอ้ยใกล้ๆนี่ไงก็ใกล้ๆกับที่เรา warp มาอะไรเงี้ยไม่ใช่นะฮะอีกไกลเลย ชีวิตมันน่าเศร้านะฮะ คือบอกเลยนะฮะว่าแบบนี้เนี่ยที่มันมีหลาย EP ขนาดนี้นะฮะ ก็สาเหตุหนึ่งก็คือเนี่ยแหละนะฮะด้วย โอเค มันเป็นความผิดพลาดของเราเองขอโทษ นะฮะ เราว้าไปนะฮะแล้วก็ไปที่ไหนที่มันใกล้คริสโตโฟโลอ่ะโอ้โหอันนี้เรียกว่าใกล้แล้วเหรอถามจริงThe Red Lands น่าจะใกล้สุดละไปที่ The Red Lands กันนะครับเพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นตัวของอาคาเซียอะไรสักอย่างสถานีอาคาเซียซึ่งไอตัว campsite ตัวนี้คือเป็นจุดเดียวนะฮะที่อยู่ใกล้กับตัวของสถานีรถไฟมากที่สุดแล้วนะฮะเนื่องจากว่าเราเป็นคนขี้เกียจเดินนะฮะเราก็จะ warp แล้วก็ warp แล้วก็ warp มันเองนะครับภารกิจของเราก็คือการ warp ล้วนๆเลยนะฮะแล้วก็สายจอไม่ได้ด้วยนะฮะตอนนี้ก็คือเห็นบ้านมีหลายหลังมากโอเคมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ ประเด็นก็คือรถไฟอยู่ไหน รถไฟอ๋ออยู่นี่นี่เองนะฮะเราก็หาแสงสีแดงเข้าไว้ง่ายๆเนาะไม่ยากไม่ยากเห็นไหมไม่ยากเลยนะฮะบอกเลย ก็ไม่ได้ยากมั้งแต่ว่าเดินทางไกลเหลือเกินนะฮะแต่ละสิ่งก่อสร้างก็คือใหญ่มากนะฮะโอ้โหนี่เขากลับมาแล้วหลังจากที่ ใช้เวลาติดต่อนานมาก <laughs>
มา มาแล้ว
มาแล้วแล้วเดี๋ยวก็จะไปแล้วไม่ใช่เฮ้ยอย่าเพิ่งไป
ยังยังยังรีบจังอ่ะ
<laughs> ยังยังใจเย็นใจเย็นโอ้รีบจังเลยอะเราอะไปที่คริสโตโฟโลกันนะฮะตอนนี้เนี่ยคือเราเริ่ม quest ที่8ไปละซึ่ง quest ที่8เนี่ยก็คือมันทำอะไรก็ไม่รู้อะก็คือไปตาม follow ตามที่มันสั่งซึ่งตอนนี้จะต้องไปที่พิกัดนี้ ตึ๊บเราต้องไปที่พิกัดนี้คือตอนนี้เพิ่งเริ่มภารกิจไปยังไม่มีอะไรเลยคือเป็นการฟังเรื่องราวเฉยๆซึ่งเรื่องราวคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้อ่าน
ไปทำอะไรอ่ะ จริงโอ้โหไกลซะด้วย
180กับเท่าไหร่นะ566
แล้วเราอยู่ แล้วเราอยู่ -400เนี่ย
เดี๋ยว รู้สึกว่าที่นี่จะไม่ใช่มันต้องไปที่อาคาเซียเมื่อกี้ถูกแล้วปะ
เหรอไม่ทันดูอ่ะ
น่าจะที่นี่นะคิดว่า ใกล้เคียงไหมเนี่ย ไม่ใกล้เคียงเลย <laughs> ไกลกว่าเดิมอีก แย่ละ เอาไงดี
เงินก็หายไปเรื่อยๆ
<laughs> แล้วต้องไปที่ไหนอะ
ไม่เป็นไรชิวเรารวยเรารวย
โอ้ยโอ้โหรู้เปล่ากว่าจะได้เงินขนาดนี้มาเดี๋ยวไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้รู้ไหมกว่าจะได้เงินมาเนี่ยก็คือจำครั้งที่แล้วได้ปะคือคุณผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งนะฮะรู้ว่าคุณผู้ชมเราพูดไปแล้วนะฮะแต่ว่าเราบอกอีกพิกซ่าอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคุณผู้ชมก็ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะว่า ครั้งที่แล้วเนี่ยนะฮะที่เราเปิดธุรกิจไปใช่ปะธุรกิจอันนั้นอะไอธุรกิจอะไรนะ ธุรกิจอะไรสักอย่างอะไอที่มันขายเพชรอะ เอ๊ะอยู่ด้วยกันได้ใช่ไหม
อันไหนนะ
ธุรกิจขายเพชรธุรกิจล่าสุดที่ทะเลทรายอะ จำไม่ได้นะ <laughs> อ้าว <laughs> คือ
อ๋อ
ไม่แน่ใจว่า ไม่แน่ใจว่าเราทำภารกิจกับอีพิกซ่าไปหรือยังแต่ดูทรงแล้วน่าจะยังนะฮะดังนั้นแล้ว ก็คือมันเป็นภารกิจขายเพชรเนาะซึ่งภารกิจขายเพชรนี่ก็คือเพื่อเอาเงินโดยเฉพาะเลยนะฮะซึ่งจำได้ไหมว่าไอตอนภารกิจขายเพชรก็คือเราไปเปิดไอธุรกิจนั้นอะโดยการกู้เงินมาจำได้ไหมเสกเงินมา 5,000
อือฮึ
นั่นแหละก็คือเราเพิ่งชดใช้กรรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วกว่าจะชดใช้กรรมเสร็จก็คือมันดูดตังไปเหลือตังอยู่ประมาณ500อ่ะ แล้วก็แบบ <laughs> มันแทบไม่ใช้ มันใช้แทบอะไรไม่ได้เลย คือรู้ว่าภารกิจเนี้ยเดี๋ยวต้องใช้เงินอีกแน่เลย ก็เลยทำอีกรอบหนึ่งซึ่งใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอะในการที่จะแบบสำเร็จไอ้ภารกิจนั้นอะแล้วก็ ถึงจะเติมเงินขึ้นมาได้อีกเนี่ย เท่าที่เห็นอะเหลือประมาณ1,200เนี่ย ก็คือกว่าจะเติมเงินขึ้นมาได้ก็ลำบากมาก คือก่อนหน้านี้ก่อนที่ฟิกซ่าจะมาก็คือแบบเป็นยาจกไปแล้ว <laughs> ไม่เหลือเลย
จากเศรษฐี
180กับ เท่าไหร่นะ566โอ้ my god เราอันนี้ไหม ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บปี เย
โอ้
้
เอางี้เลยเหรอ
<laughs>
แหมแล้วก็ขยันโกงซะด้วย
สักพัก <laughs> สักพักหลง <laughs> โอเคเอ้ยตรงนี้ยังไม่เคยมาว้าโอ้โหยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ยแล้วไวมากโอ้โห
บางที รู้ป่ะอันนี้ความเร็วคูณเท่าไหร่
เท่าไหร่
ให้ทายให้ทาย
พัน 1,100
ไม่ใช่100นี่ขนาด100นะ
มันเขียนว่า1,100เลยอะ
จริงเหรอ
ไปเนี่ยถึงแล้วปะ
อันนี้ไงเราไม่อันนี้ campsite ก่อนปะ ไอ campsite อันนี้เราเคยมายังอ่ะอ๋อเอ้า
อันนี้ campsite เหรอ
campsite อันนี้ก็เคยมาแล้วทำไมเราไม่ว้ามาอันนี้ใครก็จะไปรู้เนาะโอ้ยฝนตกอีกแล้วไปฮะ180กับ566ป่ะ let's go ตอนนี้อยู่ไหนกันแล้วเนี่ย อ่ะไม่รู้อะต่างคนต่างไปแล้วกัน
อยู่นี่อยู่นี่ซ้ายซ้าย อยู่นี่
โอเคโอเค <laughs> กดครั้งหนึ่งก็คือแบบ
แทบจะวาร์ปแล้วอะ
<laughs> เนาะ
โอ้โอ้
ไปไอ้ร้อย500 500นี่ไปทางที่นี่ไปทางที่นี่ไปทางที่ตะวันตก อ้ายติด
โอ้โอ้โอ้
เอา jump boost ได้ไหม jump boost ได้ไหม
ยังจะเอาอีกเหรอ
ลองดู
เดี๋ยวนะ 500ก็ต้องไปทางนู้นอ่ะสิ
โอ้
โอ้ยเดี๋ยวมันจะตกมาตายอะดิ
ย ตายวะ
มันจะตกมาตายไหม เอ้ยไม่น่าตายป่ะปกติจัมบูถ้ามีก็อ้าว <laughs>
อ้าวเอฟเฟกต์ค่ะ
จบ
เมื่อกี้ TP ไปพิกัดเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวนะเราต้องไป campsite อันไหนเมื่อกี้
ชื่ออะไรนะเมื่อกี้ชื่ออะไร
คือ campsite อะไร อันไหนอ่ะอันนี้ป่ะ
เซ มิสอ่ะงั้นเราไปที่
เดเร
ม
อ้าวู
ควีนเลยไหมมูควีนมีไหม มูควีนเอ้ยมีด้วยเอาไปเลย
เออ มันคืออันไหน อ๋อ
ไหนๆก็ละ
เออเนี่ยอันนี้ดี หาทำมากนะกระโดดทีนึกว่าบิน
ไม่ใช่ว่าบินเหรอ เฮ้ยแต่แบบกระโดดมันไม่ควรจะแบบตกเราตายขนาดนั้นหรือเปล่าใช่ไหมเพราะแบบเรากระโดดเองไม่ควรจะตายดิ เนาะ อ่ะแล้วทีนี้มาที่ไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ย ร้อน
ประเด็น คือ
sleeping ก่อน
อ้าว อ๋อโอเค
เดี๋ยวเจอตัวอะไรโผล่มาไหม
180กับ566โอ้ยยังอยู่อีกไกลเลยอะ
โอ้ยเพลงอย่างดังอะ
เหรอลดเสียงลดอีกลดอันนี้ลดเหลือ 6% แล้วนะ ยังดังเลยโอเค
คนเหลือห้า
ที่นี่ที่ไหนเนี่ยเอาไปที่ที่เรามาเมื่อกี้ใช่ไหม
นี่ไปทางนู้นไปทางนู้นเราต้องไปทางนู้น
เราใส่แค่ speed ก็พอเนาะ
โอ้
เราใส่แค่ speed ก็พออย่า
เออ
jump boost เลย jump boost นี่เอาเลเวลน้อยๆก็แล้วกัน
ขอจำบุญ
สักแบบ2ก็พอ สัก2เนี่ยกำลังดี <laughs> เมื่อกี้แบบเล่น
อ๋อ
over ไปหน่อยเฮ้ยตรงนั้นมีเฮ้ยมี campsite ด้วยนี่เราเคยไปหรือยังเนี่ย campsite ตรงนั้นอะ
ตรงไหนอู
ข้างซ้ายมือ้ข้างซ้ายมือ
ลอย
ถ้าเรายังไม่ได้ไปเราก็แบบไปเปิด campsite ไว้ก่อน เผื่อว่าอนาคตเราต้อง warp มาอะไรเงี้ย
ไหน
อุ้ยสะดวกสบายอะแคมป์
ไหน campsite
campsite นี่เคยเปิดหรือยังไหนมาเช็คซิอันนี้คือออกนอกเส้นทางนะท่านผู้ชม campsite นี้อ่ะเปิดไปแล้วโอเคเอากลับ
อ้าว โอ้
โอ้ยเดินลำบากมากเลยอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้โอ้โหโอ้โห ก็คือแบบตอนนี้แบบตัวอะไรก็ไม่รู้กำลังเด้งดึงอยู่ <laughs> เอ้ยตัวอะไรก็ไม่รู้
เราต้องไปเท่าไหร่นะ
ฮะ
150อะไรนะ
ไม่รู้
180 500
566อ๋อ ไปไปมามาตอนนี้กลับมาคริสโตโฟโรแล้วอะเดี๋ยวมันใช่เหรอ
เหรอจริงเหรอใช่เปล่า
อ้าว epic อยู่ไหนอะเอาไม่ใช่ epic สิมันต้องเป็น not QB เดี๋ยวนะไปที่พิกัดอะไรนะ
โอ้ โห
พอติด speed แล้วงงอะ
180แล้วก็ 560 ป่ะ
180กับ 566 566ก็ต้องไปทางทิศนี้โอเคต้องไปทางทิศตะวันตกเอ้ยตะวันออกเฉียงใต้ โอ้ยจะตายแล้ว my god แม่เจ้า
เฮ้ย มีรางรถไฟด้วย
ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ยทะเลทรายปะ
นี่เหรอ
เจอแล้ว
ทำไม
เอ๊ะ เหรอ
ถึงละถึงละ
เอาถึงแล้วเหรอ ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ถึงแล้วถึงแล้ว อยู่ไหนอะ
กำลังไป อยู่ที่เดียวกันปะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยฮัลโหล
โอ้โหแล้ว speed ก็ยังมีอยู่โอ้โหวาร์ป